สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะป้าเบญจกายนะคะ ก็นำภาพของการนะคะทำงานนะคะในเหมืองหินนะคะมาฝากทุกท่านนะคะแล้วก็เป็นการยกหินก้อนใหญ่ครั้งแรกนะคะ ปกตินะคะหินที่ก้อนใหญ่ๆนะคะ ขนาดนี้นะหรือว่าใหญ่กว่านี้จะไม่มีการยกขึ้นมาจากนะคะจากบ่อหินด้านล่างนะคะ คนงานจะลงไปทำงานด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็พอที่ หินเบาๆแล้วนะคะก็จะใช้เครนนะยกขึ้นมาเพื่อจะนำชิ้นงานนะคะขึ้นมาแกะด้านบนนะคะของพื้นนะคะหรือว่าของเหมืองนะคะจะไม่ลงไปทำจนเสร็จด้านล่างนะคะแต่สำหรับองค์นี้นะคะไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เลยนะคะภาพที่เห็นนะตอนนี้นะคะท่านเจ้าภาพนะคะก็อธิษฐานจิตนะคะขอให้วันนี้นะคะยกหินได้นะคะตลอดนะคะตลอดแล้วก็ปลอดโปร่งนะคะอย่ามีสิ่งใดนะคะที่จะทำให้การยกหินวันนี้นะคะไม่สำเร็จนะขอให้ยกสำเร็จนะคะแล้วก็หลังจากที่ท่านเจ้าภาพอธิษฐานจิตเสร็จแล้วใช่ไหมคะเครน 80 ตันก็เข้าสู่พื้นที่นะคะเครน 80 ตันเข้าสู่พื้นที่ ซึ่งป้าเบญจกายนึกในใจแล้วนะคะว่า เครนนะคะระดับ 80 ตันและหินก้อนแค่นี้นะคะยังไงก็ต้องยกเบาแล้วก็ลอยแล้วก็ได้ภาพสวยๆนะคะ acting สวยๆลง YouTube แน่นอนนะแต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะหินที่ป้าเบญจกายมองอยู่ด้านล่างเนี่ย เหมือนกับก้อนเล็กนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะใหญ่มากนะคะแล้วก็น้ำหนักนะคะไม่ใช่35 ตันเหมือนที่ป้าเบญจกายโพสต์ในเฟซนะคะจริงๆแล้วนะคะน้ำหนักเกิน50 ตันนะเพราะว่าเครน80 ตันวันนั้นนะคะเกือบที่จะทำงานไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะคะ โชคดีนะที่มีรถแมคโครนะคะรถตักดินนะคะที่อยู่ในหน้างานด้วยนะคะเป็นการประสานนะคะงานนะคะระหว่าง รถแมคโครนะคะกับ รถเครน 80 ตันได้อย่างลงตัวนะคะแล้วก็ลุงที่ขับรถแมคโครนะคะก็เก่งมากนะคะที่มาช่วยนะคะมาช่วยงานทำให้เครน 80 ตันทำงานได้นะคะ ถ้าไม่มีรถแมคโครเนี่ยบอกเลยนะคะว่าโอกาสนะที่จะยกขึ้นมายากมากนะคะมีโอกาสที่จะเกิดการ จะต้องเปลี่ยนนะคะจะต้องเปลี่ยนรถที่จะให้ใหญ่กว่าเดิมหรือว่าน้ำหนักให้ได้มากกว่าเดิมนะเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะเพราะว่าหินนะที่ แต่ละก้อนก็มีความหนาแน่นไม่เท่ากันถูกไหมคะ ภาพบรรยากาศวันนั้นนะคะที่ป้าเบญจกายไปลุ้นนะลุ้นอยู่ขอบบ่อก็ ตื่นเต้นมากนะคะตื่นเต้นมากแล้วก็เห็นกับความพยายามนะคะของรถยกนะคะรถยกเครนรถเครน80 ตันนะที่พยายามนะยกหินขึ้นมาเราจะไม่ใช้คำว่ายกนะคะต้องใช้คำว่าลากนะคะเพราะเครน80 ตันเกือบจะไม่กระดิกเลยนะคะเพราะว่าหินหนักมากหนักกว่า ที่ป้าเบญจกายคิดไว้เยอะนะคะแล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยก็จะต้องมีการที่จะนะคะใช้รถ ตักนะคะใช้รถตักอย่างที่เห็นนะคะเห็นในภาพนะคะตลอดคลิปนะใช้รถตักช่วยนะคะช่วยในการที่จะ ตะกุยดินนะคะตะกุยดินรถเครนนะคะก็ยกนะคะยกแบบ ยกลอยแล้วก็ต้องใช้รถแมคโครตะกุยดินให้สอดนะคะสอดสลิงเข้าไปนะเป็น เขาเรียกว่าอะไรสี่หูนะคะสี่หูก็คือแบบลักษณะเหมือนเป็นสาแหรกนะคะที่จะให้เราจะได้ทำงานได้ฉากนะคะได้ฉากในการลากนะคะลากค่อยๆเคลื่อนหินก้อนใหญ่นะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะแล้วก็ผ่านไปด้วยความทุลักทุเลนะคะแล้วภาพที่เอามาลงใน ช่อง YouTube ให้ทุกคนได้ชมกันเนี่ยเป็นการตัดเฉพาะมานะคะตัดเฉพาะ ที่เราจะนำมาลงแล้วภาพที่ไม่ได้นำมาลงก็มีแต่ ช่วงจังหวะที่ตื่นเต้นมากนะคะตื่นเต้นในการยกเพราะว่า หินหนักมากเครน80 ตันเวลายกเนี่ย สลิงมันลั่นเนาะมันลั่นแล้วก็เราเห็นเลยว่าเครน80 ตันเขาก็พยายามสุดความสามารถแล้วนะคะแล้วก็ลุงที่ขับรถแมคโครก็เก่งมากนะคะช่วยกันประสานในการทำงานนะคะแบบทำงานได้อย่างลงตัวทั้งที่ ก็ทำงานอยู่กันคนละที่นะคะแล้วก็คนละบริษัทด้วยนะคะมาเป็นจะกายลุ้นนะคะถ่ายภาพอยู่บนขอบบ่อแล้วก็ ทาง ทีมงานที่อยู่ในเหมืองป้าเบญจกายก็ไม่ให้เข้าไปใกล้นะเพราะว่าอันตรายนะอันตรายมากสังเกตดูจากในภาพใช่ไหมคะเพราะว่าพอจัดท่าเสร็จการยกนะลูกน้องป้าเบญจกายก็จะวิ่งนะวิ่งออกมาเพราะว่าโอกาสนะที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่เกิดจาก ไม่ว่าจะเป็นความประมาทหรือว่าเป็นอะไรที่เราไม่สามารถคาดการได้ที่จะทำให้นะคะชีวิตและทรัพย์สินไม่ปลอดภัยนะคะก็จะหนีเอาตัวรอดกันก่อนแล้วก็มาดูเป็นการทำงานที่ตื่นเต้นพอสมควรนะคะแล้วก็ทีมงานลูกน้องที่ลพบุรีก็ไม่มีใครไปนะเพราะว่าเขาหยุดงานกันหมดแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็ส่งงานที่อุบลนะทำให้ป้าเบญจกายรู้สึกแบบว่ามันตื่นเต้นมากเลยนะคะแล้วก็อยู่บนขอบบ่อกับ เจ้าภาพนะคุณผ่องพิษนะคะก็จะอยู่ด้วยกันแล้วก็ลุ้นด้วยกันนะอธิษฐานจิตให้ ยกขึ้นมาได้สำเร็จเพราะว่าป้าเบญจกายก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนเครนนะเพราะว่าค่าใช้จ่าย ในการจ้างออกมาหลายหมื่นนะคะแล้วที่สำคัญ ค่าใช้จ่าย ตัวนี้นะคะ ไม่มีอยู่ในข้อตกลงด้วยนะคะว่าจะต้องมีการใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ยกก้อนหินขึ้นมาแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพของป้าเบญจกายนะคะป้าเบญจกายไม่สนตรงนั้นเลยนะคะมีความรู้สึกว่า เราจะต้องทำงานให้ดีที่สุดนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป๊ะๆนะเรื่องผลกำไรหรือว่าเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันมองไม่เห็นแล้วเราจะต้องไป ไปเบิกแล้วเอามาจ่ายนะเบิกจ่ายเราก็ไม่ป้าเบญจกายก็ไม่ทำนะเพราะว่าอยากจะให้ งานของเรา perfect นะแล้วก็เจ้าภาพก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจนะคะมีความมั่นใจที่จะนะคะ ทำงานกับป้าเบญจกายวันนั้นตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นแล้วช่วงที่แบบว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงนะอันนี้ดูไปเรื่อยๆนะป้าเบญจกายไม่สามารถพากนะคะพากตามสถานการณ์จริงได้เพราะว่า มันจะเครียดเกินไปนะคะในการทำคลิปแต่วันนั้นตื่นเต้นมากแล้วก็หลายฝ่ายช่วยกันมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงของการดึงสลิงออกก็อันตรายนะอันตรายทุกจุดเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะแดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะแดดก็กำลังดีนะแล้วก็เป็นการทำงานที่แบบป้าเบญจกายบอกเลยนะคะว่าครั้งแรกนะครั้งแรกที่มาลุ้นนะคะมาลุ้นการยกหินก้อนใหญ่ขนาดนี้ปกติ จะต้องเป็นชิ้นงานแล้วนะคะแล้วก็ลุ้นนะคะแล้วก็อาราธนาประทับใส่รถนะคะแล้วก็ไปส่งนะคะอย่างที่หมายนะแต่อันนี้นะคะยกหินจากบ่อนะซึ่งก้อนใหญ่มากมคือมามากนะแบบ รู้สึกว่าแบบว่ากว่าจะทำงานได้นะแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะบางทีแบบค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะมันสูงสูงนะคะบางทีเจ้าภาพเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะคะไม่ใช่เจ้าภาพท่านนี้เจ้าภาพท่านนี้ก็เข้าใจดีหมายถึงว่าเจ้าภาพท่านอื่นตอนที่ยังไม่เห็นผลงานนะคะก็จะบอกว่าอุ้ยทำไมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานมันสูงขนาดนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่านอกจากค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้วนะคะก็ยังมีค่าใช้จ่ายในการเสี่ยงภัยด้วยนะคะเพราะว่าพลาดนิดนึงนั้นหมายถึงชีวิตและทรัพย์สินของช่างนะคะที่ช่างแกะสลักพระนะ1 ล้านละ1เนี่ยก็แทบจะไม่ได้นะคะก็คือป้าเบญจกายก็ต้อง save นะคะ save ให้สุดความสามารถนะคะแล้วพอ ลากหินขึ้นมาหลังจากที่แมคโครก็จัดหัวจัดท้ายปรับมุมนะคะแล้วก็บางช่วงบางตอนก็มีที่จะต้องนะคะปรับทิศทางของการเคลื่อนตัวของหินนะคะ เสร็จแล้วนะคะปรากฏว่าช่างต้องการให้พลิกหินนะช่วงพลิกหินนี่ก็บีบหัวใจนะบีบหัวใจพอสมควรเลยเพราะว่า แมคโคร รถเครนมาคันเดียวนะคะในการพลิกหินก็ต้องใช้นะคะผู้ช่วยนะคะก็ได้แมคโครนะคะที่เห็นเก่าๆนะคะวันนี้ช่วยงานได้อย่างเต็ม steam นะคะค่อยๆนะคะผลักนะคะผลักตัวหินนะคะค่อยๆผลักตัวหินแล้วก็คว่ำหินลงนะคะเขาเรียกหงายใช่ไหม หงายหินลงนะเพื่อที่จะเป็น แนวทางในการทำงานของช่างหรือว่าเป็นจุดนะคะที่ช่างจะได้เริ่มงานนะคะเริ่มงาน ด้านที่ช่างเขา ต้องการที่จะ ลงงานด้านหน้าด้านนี้หรือว่าด้านนี้เป็นด้านที่ทำอันดับแรกนะคะแล้วหลังจากที่หินล้มลงมาดังตึ้งเลยนะคะดังมากเลยนะคะเจ้าภาพนะคะก็ถือว่าเป็นการ ทำงานที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะเจ้าภาพก็มาอธิษฐานจิตอีกครั้งหนึ่งนะคะนำพวงมาลัยที่อธิษฐานจิตตอนแรกนะคะก็มากราบสักการะนะคะแล้วก็ได้สัมผัสนะสัมผัสหินนะคะที่ ท่านเจ้าภาพนะคะได้ เป็นเจ้าภาพหลักนะคะน่าจะเป็นเจ้าภาพคนเดียวด้วยซ้ำนะคะได้อธิษฐานจิตแล้วก็ได้ลูบๆคำๆนะคะก็ถือว่ามีความสุขแล้วสำหรับท่านเจ้าภาพนะเพราะว่าป้าเบญจกายให้เจ้าภาพมาเพื่อสิ่งนี้นะคะหลังจากนั้นนะหลังจากเอาพวงมาลัยคล้องนะคะพวงมาลัยนั้นยาว2เมตรกว่านะคะเกือบจะคล้องไม่หมดนะคะ2เมตรกว่าๆเลยนะคะพวงนั้นนะแล้วก็มีการถ่ายรูปนะคะมีการถ่ายรูป ของท่านเจ้าภาพแล้วก็ สามีท่านเจ้าภาพนะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะวันนี้ถือว่าตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นมากในการ ได้ทำงานในเหมืองนะคะเป็นการยกหินครั้งแรกของป้าเบญจกายนะคะปกติเป็นก้อนเล็กๆก็ไม่เป็นไรแต่นี้มันก้อนใหญ่มากนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะป้าเบญจกายตื่นเต้นมากไม่แน่ใจว่าคนที่ดูตื่นเต้นเหมือนป้าเบญจกายหรือเปล่านะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะแล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปให้ถี่กว่าเดิมนะคะเพื่อที่ ช่องจะได้ไม่เงียบนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบพระคุณที่ฟังจนจบค่ะบ๊ายบายค่ะ